สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นกระเป๋า Organizer จาก Eagle Creek นะครับ ผมซื้อมาเนี่ยเป็นแบบชนิด 2 ไซส์นะครับ เอามาใช้จัดแยกเสื้อผ้ากางเกง ชั้นในต่างๆนะครับ ให้เป็นระบบระเบียบ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นลักษณะ compression ด้วยนะครับ ก็คือว่าบีบอัดให้มันแน่นด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ประหยัดพื้นที่มากๆเลยนะครับ นี่มา 2 ไซส์นะครับ คือไซส์ M กับไซส์ S นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือมีตัว anti microbial ด้วยนะครับ ที่จะป้องกันเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ป้องกันกลิ่นนะครับ จากเทคโนโลยีของProx X อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับของเขานะครับ ก็ทำให้เราสามารถจัดเก็บเสื้อผ้าที่ใช้แล้วได้ด้วยนะครับ อันนี้สีดำนะครับ มองยากสักนิดหนึ่ง จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือว่ามีซิป2ชั้นนะครับ ซิปแรกคือปิดปกตินะครับ ซิปที่2ก็เหมือนกระเป๋าเดินทางของเราอะครับ ที่แบบรูดให้มันแน่นขึ้นนะครับ ผมลองใช้มาในหลายๆทริปเนี่ยก็อันแรกเนี่ยอันเล็กก็ใช้สำหรับแยกนะครับ ชั้นในถุงเท้าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็ใช้สำหรับเป็นเสื้อกางเกงนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะ แต่ว่ามันยับนะครับ เสื้อผ้าพอเราม้วนเยอะๆแล้วก็รัดแน่นอย่างนี้เนี่ย คือมันยับนะครับ แล้วก็มีบางเหตุการณ์นะครับ ผมตกใจมากๆเลย พอเราอัดแน่นมากๆเนี่ยซิปแตกนะครับ ซิปแตกแบบนี้เลยผมแบบ โอ้โห ใช้แล้วแบบซิปแตกมันราคาไม่ถูกด้วยนะครับ แต่ง่ายๆเลยคือพอเรารูดจนสุดปุ๊บเนี่ยซิปก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม อันนี้ผมชอบมากนะครับ ก็คือว่าแตกก็แตกไปนะครับ พอเรารูดสุดปุ๊บเนี่ยปุ๊บใช้ได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็สมชื่อ Eagle Creek จริงๆนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งใช้ประหยัดพื้นที่ครับสวัสดี